สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ตอนนี้เราก็มาถึงตอนจบกันแล้วนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วของหนังเรื่อง The Law Cafe นางเอกก็ได้รู้ความจริงเรื่องที่พระเอกแอบชอบตัวเองมาตลอด 17 ปี เธอจึงไม่เอาความโกรธแค้นคดีของพ่อ มาเป็นตัวทำให้พวกเราคบกันไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปหาพระเอกและให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง แถมทั้งสองคนยังตกลงคบกันเป็นแฟน ทั้งคู่ก็คือสวีทหวานกันสุดๆ แต่ว่าอีพยองอุนก็ยังเป็นคนชั่ว ที่คอยเล่นงานทั้งสองคนไม่เลิกลา แบบนี้เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป จะจัดการอีพยองอุนได้ไหม เราต้องไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ หลังจากทั้งคู่ที่ได้ตกลงคบกันเป็นแฟนก็ได้สวีทหวานกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือป้าแถวนั้น ก็ต่างจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะคอยกอดคอยหอมคอยจุ๊บกันเสมอ ทุกคนถึงขั้นต้องมานั่งรวมตัวกัน แล้วพูดไปตรงๆว่าเรียนพ่อหนุ่มเจ้าของตึกและทนายสาวที่เพิ่งคบ การกระทำของทั้งสองคนทำให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกอึดอัดและก็อับอาย แถมยังรู้สึกโดดเดี่ยวสุดหัวใจ เวลาอยู่กับคนอื่นกรุณาอย่าแสดงความรักมากจนเกินงาม นางเอกจึงถามว่าทุกคนรู้เรื่องเราได้ยังไงหรอ พวกเรานี่เก็บเป็นความลับสุดยอดเลยนะ ทุกคนจึงพูดสวนว่านี่ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าลับเลย พวกเราน่ะดูออกกันตั้งนานแล้วด้วย จู่ๆอีซึงก็ได้มาที่ร้านคาเฟ่คนเดียว เธอได้บอกว่าหนูมีเรื่องจะบอกแต่ไม่อยากให้แม่รู้ หนูว่าแม่กำลังจะตาย แม่ป่วยอ้วกทุกวัน แล้วก็ปวดท้องทุกวันด้วย แม่ไปโรงพยาบาลมาแล้วแต่หมอไม่รู้สาเหตุ แม่ไม่อยากให้หนูรู้เลยแอบร้องไห้คนเดียวอยู่ทุกคืน ถ้าแม่ตายไปอีกคนหนูจะต้องอยู่คนเดียว นางเอกก็รีบเข้าไปกอดปลอบแล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่จะคุยกับแม่ของหนูเอง ว่าท่านเป็นอะไร และพี่พอจะช่วยอะไรได้บ้าง หนูไม่ต้องกังวลไปนะ และนางเอกก็โทรตามให้ซงฮาวานมารับลูกสาวที่ร้าน เพื่อจะคุยว่าท่าทีของอีซึงจะเป็นห่วงแม่มากเลย แกมาร้องไห้คิดว่าแม่ป่วย ถ้าช่วงนี้คุณมีปัญหาอะไรก็มาคุยกับฉันเถอะ วันต่อมาเธอก็ได้มาปรึกษานางเอกที่ร้าน เธอได้เล่าว่าเมื่อประมาณ1 ปีก่อนสสชเวหัวหน้าของฉันน่ะ ตอนแรกเขาก็เริ่มมาแตะตัวฉันจากไหล่กับหลัง แล้วก็มาที่หูคอแขนหน้าอกไม่ก็ก้น บางทีเขาก็เอามือล้วงมาที่กระโปรงของฉัน แต่กว่าฉันจะหางานนี้ได้มันไม่ง่ายเลย ปีหน้าอีซึงก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้วด้วย ฉันทนมาตลอด และก็อับอายแต่ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทน แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน เขาให้ฉันไปหาเขาเพราะต้องรีบดูเอกสาร พอฉันไปถึงเขากลับดื่มอยู่กลุ่มแก๊งของเขา ไหนจะมีพวกสาวๆมานั่งดูแล เขาได้แนะนำฉันให้กับทุกคนได้รู้จัก แถมยังเข้ามาใกล้ๆแล้วจะถอดเสื้อผ้าของฉันด้วย ฉันพยายามจะลืมแต่ก็ลืมไม่ได้ พออยู่บ้านคนเดียวก็จะได้กลิ่นโคลนของเขาแล้วมันก็คลื่นไส้ โดยเธอก็ได้บอกว่าคนที่อยู่บ้านพักตากอากาศนั่นก็มีสสชเว รองอัยการสูงสุดพัดจูแท ประธานควอนแจซอน และคนสุดท้ายก็คืออีพยองอุน นางเอกก็รีบมานั่งอ่านประวัติของแต่ละคน เธอก็ได้บอกซงฮวานถ้าคุณอยากจะฟ้องร้อง และจะจับเขาเข้าตาราง คนรอบตัวของคุณก็จะรู้เรื่องพวกนี้ แล้วคุณต้องไปให้การซ้ำๆที่โรงพัก รวมถึงอีซึงก็จะเห็นข่าว ถ้าคุณตัดสินใจจะฟ้องจริงๆ ฉันจะเป็นคนทำคดีนี้ให้ และจะสู้ไปด้วยกันกับคุณเอง พระเอกก็ถามว่าเธอรู้ใช่ไหม ว่าเธอไม่ได้สู้แค่กับสสชเวคนเดียวรู้ไหมว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำลายคนคนหนึ่งให้ย่อยยับได้ฉันไม่อยากให้เธอรับทำคดีนี้นะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเธอก็ได้นี่นางเอกก็พูดสวนว่าที่ฉันทำเพราะมันไม่มีใครอยากจะทำไงซงฮวานก็ได้โทรมาหานางเอกเพื่อบอกว่าสสเรียกให้ฉันไปพบโดยทั้งสองคนก็ได้เอาปากกาบันทึกเสียงใส่กระเป๋าไปด้วยเพื่อที่จะไปอัดเสียงตอนที่คุยกันไว้ซึ่งนางเอกจะรออยู่ข้างนอกคอยเป็นแบ็คพร้อมเข้าช่วยเหลือทุกเมื่อสสก็ได้ถามว่าเพราะอะไรถึงอยากลาออกอยากได้เงินเดือนเพิ่มงั้นหรอตัวเองก็ไม่ใช่เด็ก20 ปีแล้วไหมฉันจะต้องโอให้อยู่ต่อหรือไงดูเธอสิถึงเธอจะแต่งตัวมิดชิดแบบนี้แต่ฉันมองเธอออกทะลุปุกโป่งเธอหน้าตายั่วยวนตัวเองไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อย่าเล่นตัวนักเลยซงฮวานก็แกล้งหลอกถามว่าจำเรื่องที่เกิดบ้านพักตากอากาศได้ไหมท่านพยายามจะถอดเสื้อฉันแล้วก็ตบหน้าฉันด้วยแต่ว่าสสก็ไหวตัวได้ทันรีบบอกว่าจำไม่ได้ทำไมต้องกุเรื่องพวกนี้ขึ้นมาด้วยเธอก็ทนไม่ไหวจึงตัดสินใจบอกนางเอกไปว่าฉันจะฟ้องไอ้ชั่วนั่นมันใช้ชีวิตสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมีแต่ฉันที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวนางเอกจึงรีบมาหาประธานเก่าเพื่อจะมาถามเรื่องสสชเวประธานควอนและรองอัยการพักทางพระเอกก็ได้ให้คนไปสืบประวัติของสสชเวมาเหมือนกันเห็นว่าอีพยองอุนกับสสมีความสนิทสนมและคอยช่วยเหลือกันมาตลอดสสชเวก็รีบมาคุยกับพวกพรรคพวกว่ายายเลขานั่นกล้าดียังไงจะมาฟ้องฉันวะฉันอุตส่าห์ช่วยให้เธอทำงานสบายๆวันนี้หล่อนถึงขั้นอัดเสียงฉันเอาไว้ควอนก็ถามว่าถ้าเป็นข่าวขึ้นมาพวกเราจะไม่เดือดร้อนแย่หรอเนี่ยอีพยองอุนก็พูดสวนว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยนั่นก็คือให้คนไปตามดูนางเอกกับซงฮวาและก็ไปกระชากกระเป๋านางเอกที่มีปากกาอัดเสียงคลิปนั่นมาจนทำให้นางเอกได้รับบาดเจ็บจากการโดนกระชากเซยอนก็ได้มาแจ้งว่าตำรวจจับคนร้ายมาได้แต่พวกนั้นยืนยันว่าไม่มีเครื่องบันทึกเสียงพระเอกที่รู้เรื่องว่าเธอเจ็บตัวจึงมาบ่นว่าเกิดเรื่องแบบนี้ยังจะทำต่ออีกหรอนอกจากคำให้การของซงฮวามีพยานหรือหลักฐานอะไรอีกหรือไงทั้งสื่อทั้งอัยการก็อยู่ข้างพวกมันหมดมันไม่จำเป็นต้องเป็นเธอก็ได้นี่นาทั้งเธอและซงฮวาจะต้องเป็นคนเจ็บเองนางเอกก็พูดสวนว่าถ้าไม่ช่วยก็อย่ามายุ่งกลายเป็นว่าทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกันอย่างหนักเวลาอยู่ข้างนอกก็เถียงกันไปกันมาแถมยังชอบประชดประชังจนทุกคนต้องมาขอให้ถอนเรื่องที่ให้ทั้งคู่เลิกแสดงความรักเกินงามดังนั้นช่วยเลิกตะคอกและกันแนะกันแหนกันสักทีหยุดทำให้บรรยากาศตึงเครียดถ้าจะตีกันตามภาษาแฟนก็ไปหลบมุมไปตีกันสองคนพระเอกจึงมาหาพ่อที่บ้านเพื่อจะมาขอคำปรึกษาเพราะว่าเขาหาคำตอบไม่ได้และก็เอาเอกสารทั้งหมดให้พ่อได้ดูจำเลยเป็นสสชเวพยานที่เกี่ยวข้องเป็นคนใหญ่คนโตทั้งนั้นแถมยังมีเส้นสายในสำนักงานอัยการผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดีแต่พ่อเป็นคนเดียวที่ผมมาขอคำแนะนำได้ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าเหตุผลที่พวกนั้นปกป้องกันเองเพราะยังมีประโยชน์ต่อกันอยู่ถ้าอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วตัวเองเดือดร้อนเดี๋ยวพวกนั้นก็ต้องแตกคอกันเองแต่หลักฐานแค่นี้ไม่น่าจะพอ ที่จะสลายกลุ่มพวกนั้นได้หรอกทางนางเอกก็ได้มารอรับนักโทษที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวให้ออกจากคุกเขาชำนาญเรื่องมือไวเรื่องขโมยของไหนจะเปิดประตูได้ทุกแบบทุกบานเรื่องงัดตู้เซฟก็คือเก่งสุดๆเธอต้องการให้เขามาช่วยในแผนการขโมยปากกาอัดเสียงมาจับพวกนั้นให้ได้มันอยู่ในโรงแรมห้องสวีทของอีพยองอุนเครื่องติดตามที่เธอเปิดดูบอกตำแหน่งที่นั่นเธอก็ได้มาอธิบายกับทุกคนว่าตอนนี้เรามีแค่คำให้การไม่มีหลักฐานอื่นเลยฉันตั้งใจหารายชื่อเหยื่อคนอื่นมาบ้างพระเอกก็ได้เข้ามาแจมว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อีพยองอุนตั้งขึ้นมา2 ปีก่อนเขาก็จะเข้ามาร่วมช่วยกับเธอด้วยแผนก็คือเดี๋ยวสสชเวจะจัดงานการกุศลเพื่อสตรีเร็วๆนี้และจะกล่าวสุนทรพจน์เองที่งานพวกเราจะลงมือกันในวันนั้นพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยเขาก็รีบเข้าไปง้อเธอโดยขอโทษที่ไม่รู้วิธีห่วงให้ถูกทางถ้าเธออยากทำอะไรก็ทำให้หมดเลยฉันน่าจะเป็นคนอยู่เคียงข้างเธอเองและทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกันและคืนดีกันในที่สุดวันนี้ก็ถึงวันงานการกุศลเพื่อสตรีที่สสนั่นเป็นคนจัดโดยแพจุนก็จะเป็นคนดูต้นทางว่าอีพยองอุนออกมาจากโรงแรมหรือยังจากนั้นก็รายงานให้นางเอกกับพระเอกเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมขอจองห้องพักที่อยู่ใกล้ห้องของอีพยองอุนโดยหน้าห้องของอีพยุนจะมีคนคอยยืนคุมไม่ให้ใครเข้าใกล้นางเอกก็แกล้งโทรให้พนักงานโรงแรมช่วยมาเปิดประตูให้หน่อยโดยโกหกว่าลืมคีย์การ์ดเอาไว้ด้านในจากนั้นก็ให้เขาใช้ความมือไวขโมยคีย์การ์ดมาและให้ป้าสนิทสองคนทำเป็นหลอกล่อให้คนที่เฝ้าประตูนั้นเผลอเพื่อที่จะได้เข้าไปในห้องนั้นและขโมยปากกาอัดเสียงมาทุกอย่างก็ลงตัวพระเอกกับนางเอกก็ได้มารอทรงฮวาที่หน้างานโดยวันนี้ทุกคนก็ได้แต่งตัวเต็มยศเพื่อมาจัดการสสชเวระหว่างที่สสกำลังกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าสื่ออึงคังก็ปลอมตัวเป็นคนคุมเสียงและก็ได้เอาปากกาอัดเสียงนั่นเปิดให้ทุกคนในงานได้ยินถึงสิ่งที่สสชเวพูดทั้งหมดเป็นการพูดจาลวนลามและไม่ให้เกียรติทรงฮวาวันนี้ก็ได้ปิดจ็อบจัดการสสชเวไปเรียบร้อยกลายเป็นข่าวใหญ่โตกันเลยทีเดียวอีพยองอุนจึงโทรตามทนายของเขามาแนะนำกับทุกคนเพื่อต้องการให้ทนายช่วยเหลือเรื่องที่เกิดขึ้นหาวิธีแก้เกมและโต้ตอบฝั่งนางเอกบ้างโดยพวกนั้นก็ได้มีแผนให้สสตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปเลยว่าเขาน่ะยอมรับมีความสัมพันธ์ผิดกฎหมายกับเลขาแต่อ้างว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยินยอมกันทั้งคู่เขาไม่เคยกดดันอะไรเธอเลยแถมยังอ้างว่าเลขาข่มขู่และเรียกร้องเงินจากเขาดังนั้นตอนที่เขาอยากจบความสัมพันธ์นี้เธอจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องทั้งหมดนางเอกก็ได้พาซงฮวานมาให้คำให้การโดยคนที่เป็นอัยการตัดสินคดีของเธอนั้นก็คือแบ็กกอนมันรุ่นพี่ที่นางเอกเคยคบเป็นแฟนเมื่อก่อนเขาเป็นคนเจ้าชู้และแอบคบสาวไปเรื่อยจนทำให้นางเอกตามไปจับได้ตอนนั้นพระเอกที่รู้เรื่องจึงโกรธและเข้าไปถีบรุ่นพี่เต็มๆที่กล้าดียังไงมาหลอกนางเอกของเราขนาดอยู่ในรถตำรวจทั้งสองคนก็ยังสู้กันไม่หยุดเธอก็ได้มาคุยกับรุ่นพี่เรื่องคดีเขาก็ได้แนะนำว่าฟ้องไปตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรหรอกอย่างน้อยต้องมีหลักฐานแน่นหนาอีกสักชิ้นซึ่งเธอก็จะรีบไปหาหลักฐานมาเพิ่มขอแค่ให้รุ่นพี่ทำคดีนี้แบบยุติธรรมก็พอประธานอีก็ได้เรียกให้พระเอกออกมาพบแต่ท่านไม่ได้ออกมาเจอให้สาวที่ท่านเลือกเอาไว้มานัดบอร์ดกับพระเอกแทนซึ่งเขาก็ไม่พอใจและรีบไปหาประธานอีเพื่อขอปฏิเสธเรื่องนัดบอร์ดและหวังว่าจะไม่ทำแบบนี้กับเขาอีกท่านก็พูดสวนว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงที่แกเจอวันนี้ก็ได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่แม่ทนายสาวคนนั้นพระเอกก็พูดสวนว่าผมจะคบหรือไม่คบกับใคร ผมไม่คิดจะฟังความเห็นจากท่านอยู่แล้ว จากนั้นเขาก็รีบไปที่ร้านแหวน เพื่อตั้งใจจะซื้อแหวนเพื่อขอนางเอกแต่งงาน วันต่อมาอึงคันกับแพจุนก็ได้มาหาพยานที่สามารถช่วยทรงฮวาได้ ซึ่งพยานคนนี้ก็เป็นเหยื่อด้วย เขาได้เล่าว่าผมไม่ได้ทำงานช่วงเดียวกับคุณทรงฮวา แต่เคยเจอคล้ายๆกัน เวลาไม่มีคนอยู่เขามักจะมาจับก้นจับเอว ตอนผมบอกว่าจะลาออก เขาก็พูดแบบเดียวกันเป๊ะว่าอยากได้เงินเดือนเพิ่มหรอ แต่ว่าผมไม่มีหลักฐานแค่เขียนไว้ในไดอารี่ในวันที่เกิดเรื่องเท่านั้นเอง พอเขาเห็นทรงฮวาที่โดนกระทำและต้องร้องไห้ทนทุกข์กับเรื่องที่เจออยู่คนเดียว เขาจึงตัดสินใจจะเป็นพยาน และจะให้หลักฐานไดอารี่ที่เขาเขียนด้วย พระเอกก็ได้มาหาแบ็กกอนมัน เพื่อบอกว่าถ้าอยากเล่นการเมือง คดีนี้น่าเป็นโอกาสทองที่สุด พยานในคดีนี้น่าคืออีพยองอุน ควอนแจชิน กับรองอัยการพักจูแท พวกนั้นน่าทุจริตมากมาย ถ้าโลกรู้ว่าไอระยำพวกนี้ทำอะไรไว้บ้าง คุณทรงฮวาเป็นทั้งเหยื่อและก็พยานในคดีนี้ เธอเป็นคนเดียวที่เห็นไอ้พวกนั้นอยู่ในบ้านพักตากอากาศ ถ้าคดีนี้ไปได้สวย นายจะได้โด่งดังเป็นพลุแตกแน่ อัยการผู้เที่ยงธรรมไม่อยากเล่นบทนี้หน่อยหรอ ทนายก็ได้มารายงานกับอีพยองอุนว่าอัยการที่รับผิดชอบนี้กระตือรือร้นมาก ดูทรงแล้วน่าจะสั่งฟ้อง อีพยองอุนจึงพูดสวนกลับว่าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ งั้นช่วยจัดการทนายยูริให้ผมที นางเล่นผมเกือบตาย จะยึดใบวิชาชีพนางมา หรือไม่ก็ใส่ร้ายให้นางเข้าคุกไปเลย ทนายก็ไม่อยากทำงานให้กับคนชั่วแล้ว เขาจึงโทรไปหานางเอกว่าฉันจะไม่ทำงานให้ไอ้โรคจิตนี่แล้วล่ะ ฉันกลัวมันจนทำด้วยไม่ไหว เขาจึงมาช่วยทางฝั่งนางเอกแทน ให้นางเอกกับพระเอกไปเจอกับประธานควอนเพื่อมาเตือนว่าถ้าหากยังไปสนิทสนมกับสสชเว เดี๋ยวจะต้องเดือดร้อนเอา เพราะตอนนี้ได้มีเหยื่ออีกราย จะมาเป็นพยานให้กับทรงฮวาแล้ว ประธานควอนจึงรีบมาคุยกับกลุ่ม ว่าถ้าขืนเป็นแบบนี้พวกเราได้กอดคอกันตายแน่สสชเวทำเรื่องไว้กับคนตั้งเยอะแยะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย แถมกำลังจะสืบสวนเรื่องบ้านพักตากอากาศ ทุกคนจึงจะตัดหางปล่อยสสชเวซะจะได้ไม่เดือดร้อน โดยพวกนางเอกก็ได้มาแอบบันทึกเสียงตอนที่พวกนั้นกำลังคุยกัน แล้วส่งไปให้สสชเวได้ฟัง แผนก็คือทำให้พวกมันแตกคอกันเองสสชเวจึงรีบมาคุยกับประธานอี ว่าอีพยองอุนทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ท่านก็ได้บอกว่าเรื่องล่วงละเมิดทางเพศยอมรับผิดแต่โดยดีแล้วรับโทษซะ พอนายออกจากคุกมาฉันจะดูแลนาย แต่ว่านายต้องจัดการอีพยองอุนให้สิ้นซากหมาที่แว้งกัดนายของตัวเองต้องตัดหางปล่อยวัด แล้วท่านก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่มีหลักฐานทั้งหมดให้ไปสสก็ได้ไม่ยอมรับผิดทั้งหมด แถมยังเอาแฟลชไดรฟ์นั่นให้กับตำรวจไปด้วย ไหนจะแฉยับเรื่องทั้งหมดของกลุ่ม ข่าวก็ได้ลงไปทั่วเรื่องสสชเวยอมรับผิดทั้งหมด ไหนจะอัยการที่เข้ามาตรวจสอบและสืบสวนครั้งใหญ่คำให้การของเหยื่อเปิดเผยว่าอีพยองอุนได้เชิญนักการเมืองจำนวนหนึ่ง รวมถึงสสชเวและนักลงทุนหลายคน ไปที่บ้านพักตากอากาศ พร้อมเสนอสินบนและบริการทางเพศให้ แบ็กกอนมันก็คือรับบทเป็นอัยการที่เที่ยงธรรมตามที่พระเอกได้แนะนำเอาไว้ คดีของซงฮวานก็ได้จบอย่างสวยงาม อีพยองอุนก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทำร้ายเขา ก็คือพ่อของตัวเอง เขาจึงไม่อยู่เฉยบุกไปที่บ้านพ่อ เพื่อไปอาละวาดและทำร้าย แต่โชคดีที่มีคนเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันทำให้นำตัวท่านส่งโรงพยาบาล ส่วนอีพยองอุนต้องรีบไปเก็บของไปขึ้นเครื่องเพื่อจะหลบหนี ทางพระเอกที่อยากขอนางเอกแต่งงานเขาได้ทั้งเตรียมดอกไม้มาเต็มหลังรถไหนจะพามาร้านอาหารดินเนอร์สุดหรูแต่ว่าแผนก็ยังล่มขอแต่งงานไม่ได้จนกลับมาถึงที่บ้านเขาก็ได้บอกว่าฉันรู้ว่าฉันใจร้อนไปและรู้ว่าเธอก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าต่อให้ฉันถามเป็นร้อยเป็นพันครั้งคำตอบของฉันก็ยังเหมือนเดิมและเขาก็คุกเข่าขอเธอแต่งงานกันนะแต่นางเอกก็พูดสวนว่าอัตราการหย่าร้างพุ่งสูงการแต่งงานไม่ได้เท่ากับความสุขที่สำคัญฉันยังไม่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับครอบครัวของนายนางเอกก็คือปฏิเสธการขอแต่งงานคนของพระเอกก็ได้โทรมาแจ้งข่าวว่าอีพยองอุนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากออกหมายจับได้ไม่นานตำรวจกำลังตามหากันอยู่และเมื่อคืนหน่วยฉุกเฉินก็ได้ไปที่บ้านของประธานอีท่านอยู่โรงพยาบาลโชคดีที่ยังมีสติหมายความว่าประธานอีได้เจอกับอีพยองอุนเป็นคนสุดท้ายแต่ท่านปฏิเสธไม่ให้การพระเอกจึงรีบมาที่โรงพยาบาลและเห็นว่าประธานอีกำลังอาละวาดปาแก้วใส่พ่อของเขาแถมยังโวยวายว่าถ้าพวกแกทำตัวให้มันดีๆเรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกอีพยองอุนมันบอกว่าจะขึ้นเรือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละท่าทางจะหนีออกประเทศยังไงก็ต้องจับมันให้ได้ก่อนมันจะสร้างปัญหาไปมากกว่าเดิมพระเอกจึงเล่นบทเป็นแมงดาหนุ่มหล่อลากเลือดไปหลอกถามเจ้าของเรือที่จะสามารถพาออกนอกประเทศได้ได้ยินว่าอีพยองอุนก็ขึ้นเรือนี้ไปเหมือนกันโดยนักสืบก็ได้มาร่วมช่วยกับเขาเจ้าของเรือก็ได้บอกว่าหมอนั่นยังอยู่ที่เกาหลีลูกน้องมันเตรียมเรือและทุกอย่างเอาไว้พร้อมแต่มันชิ่งนาทีสุดท้ายพวกเราก็เลยออกเรือไม่ได้อีพยองอุนก็ยังไม่หยุดให้ลูกน้องไปสืบเรื่องครอบครัวของนางเอกมาแถมยังมีแผนจะไปเล่นงานแม่ของเธอซะเซยอนก็ได้หอบลูกร้องไห้มาหานางเอกที่ร้านเธอได้ตัดสินใจว่าอยากหย่ากับโดจินเธอได้เล่าว่าวันนั้นแม่เขาได้มาดูลูกให้กับฉันท่านได้บอกว่าโดจินของฉันก็ได้ตายพอดีถ้าไม่ได้ฉันมาดูแลหลานยังไงเธอก็ไม่ได้ทำอะไรมากอยู่แล้วถ้าหักปีกผัวตัวเองให้มานั่งแช่อยู่แต่บ้านแบบนี้ควรรู้สึกผิดบ้างสิทำไมหน้าไม่อายขนาดนี้เลยล่ะเอาตรงๆถ้าไม่ได้ฉันเธอมีแม่แท้ๆให้ขอให้ช่วยไหมล่ะตัวเองไม่มีแม่ด้วยซ้ำลูกก็จะเลี้ยงงานก็จะทำแบบนี้เรียกว่าโลกจากนั้นเธอก็เลยมาคุยกับโดจินว่าฉันจะหยุดงานแล้วมาดูลูกนายต้องทิ้งร้านแล้วคอยมาดูลูกทั้งวันนายก็ลำบากจะแย่อยู่แล้วไหมลำบากก็บอกกันมาสิว่าลำบากฉันไม่อยากได้ยินว่าฉันเป็นผู้หญิงที่หักปีกสามีตัวเองให้นั่งแช่อยู่แต่บ้านและทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันนางเอกได้ยินเรื่องทั้งหมดก็รีบเข้าไปกอดปลอบใจและบอกว่าพวกแกแค่เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่ก็เท่านั้นเองนางเอกจึงอาสาดูหลานให้โดยที่เซยอนไปทำงานหลานก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดจังหวะนั้นแม่พระเอกก็ได้มาที่ร้านและเข้ามาช่วยดูให้จากนั้นก็ได้มาปรึกษานางเอกเรื่องจะขอหย่ากับพ่อนางเอกจึงพาให้มานั่งดื่มเหล้าเพื่อระบายออกมาโดยท่านก็เล่าว่าตอนคบกับสามีแรกๆเขาก็เป็นคนเงียบๆแต่เดี๋ยวนี้ถามอะไรก็ไม่ตอบเลยด้วยซ้ำไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ด้วยกันไปทำไมนางเอกที่เมาก็พูดสวนว่าแม่กับพ่อก็น่าจะเคยคลั่งรักกันน่าดูนี่นาที่แม่ไม่เจอครอบครัวเพราะเลือกแต่งงานทั้งที่ครอบครัวไม่ยอมรับไม่ใช่หรอท่านก็บอกว่าฉันเหนื่อยที่ต้องคอยตามล้างตามเช็ดให้กับพ่อฉันน่ะเพราะงั้นถึงได้หนีไปอยู่ใต้ร่มของเขาไงต่อให้ใครบอกว่าเขาหัวรั้นเกินไปเข้มงวดซะไม่มีแต่ฉันก็ชอบที่เขายังยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองแต่พอย้อนกลับไป เขาแบกรับภาระเรื่องพ่อของฉันที่เอาติดตัวมาด้วยทั้งหมดนางเอกก็ถามว่างั้นเลยอยากจะหย่ากับเขาหรอเขาเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์มาโดยตลอดตอนลำบากก็อยากให้เขาปกป้องพอมาตอนนี้จะปล่อยเขาไปเนี่ยนะแม่นี่เป็นพวกเสแสร้งด้วยความที่เมานางเอกก็ได้พูดจาไม่เข้าหูแม่จึงทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันพระเอกกับเซยอนที่เข้ามาเห็นจึงรีบเข้ามาช่วยห้ามและจับแยกออกจากกันซะพอนางเอกได้สติเธอจะรีบไปขอโทษแม่แต่ท่านก็ดันนอนหลับไปแล้วเธอจึงพูดกับพระเอกไปตรงๆว่าที่ฉันกลัวคือสัญญาแล้วผิดสัญญามันทำให้อีกฝ่ายต้องผิดหวังไม่สัญญาอะไรเลยมันดีกว่าไม่ใช่หรออย่างพ่อฉันสัญญาว่าจะรักและอยู่กับแม่ตลอดไปแต่ท่านก็เลือกที่จะจากไปก่อนฉันทำไม่ได้จริงๆขอโทษนะเขาจึงบอกว่างั้นก็ไม่ต้องทำถ้าเธอไม่ชอบฉันก็ไม่ชอบไม่ต้องกดดันไปหรอกฉันใจร้อนเรื่องแต่งงานไปหน่อยจากนี้ไปฉันจะไม่สัญญาอะไรที่ทำไม่ได้ตอนเช้าเธอก็รีบมาขอโทษแม่ยกใหญ่โดยท่านก็ไม่โกรธและบอกว่าที่เธอพูดเมื่อคืนมันก็ถูกต้องส่วนพระเอกก็ได้มาตามสืบจนหาแหล่งที่ซ่อนอีพยองอุนได้แต่ว่ามันก็ไหวตัวทันหลบหนีไปได้ซะก่อนแถมลูกน้องคนสนิทที่อยู่กับมันตลอดก็ตามช่วยมันไปด้วยพระเอกจึงให้นักสืบไปสืบประวัติของฮันลูกน้องอีพยองอุนมาให้หน่อยอีพยองอุนก็ได้โทรไปหานางเอกบอกว่าฉันกะจะกบดานอยู่เงียบๆแล้วนะแต่แฟนคนเก่งของเธอเอาแต่ขุดคุยตามหาฉันไม่เลิกมันต้อนฉันซะจนมุมขนาดนี้ฉันเลยไม่มีทางเลือกเธอเข้าใจทุกคนเลยนี่ก็เลยช่วยไปซะทุกคนงั้นเข้าใจฉันด้วยไม่ได้หรอนางเอกก็พูดสวนว่าฉันน่ะเข้าใจแค่คนแต่แกน่ะมันไม่ใช่คนด้วยซ้ำหมอนั่นจึงบอกว่าแน่ใจนะว่าจะไม่เสียใจทีหลังเดี๋ยวเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นี่แหละนางเอกจึงรีบมาหาตำรวจและให้แกะรอยตามตำแหน่งที่อีพยองอุนโทรมาซึ่งมันอยู่แถวบ้านแม่ของนางเอกเลยจึงรีบเช็คกล้องวงจรปิดและที่คาดไว้ไม่มีผิดจริงๆมันได้ให้คนไปจับตัวแม่ของนางเอกมาจากนั้นก็โทรมาหาพระเอกบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนแกก็มาคนเดียวซะซึ่งพระเอกก็เชื่อแล้วก็รีบไปหาอีพยองอุนเพื่อถามว่าแกจับแม่ยูริไปไว้ที่ไหนฉันจะยอมทำทุกอย่างที่แกต้องการขอแค่แกบอกมาว่าแม่ยูริอยู่ที่ไหนอีพยองอุนจึงรีบเข้าไปชกต่อยและกระทืบพระเอกไม่ยั้งพอมันเหนื่อยมันก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ให้ลูกน้องคอยจับตาดูพระเอกซะก่อนจังหวะนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปคุยกับฮันลูกน้องว่าลูกสาวนายไม่อยากเจอเธอแล้วหรอถ้านายโดนจับนายไม่มีวันได้เจอลูกสาวแน่นายมาเสี่ยงเพราะอีพยองอุนจ่ายค่าผ่าตัดให้กับลูกสาวของนายตอนที่นายอยู่ในคุกซิท่าถ้านายช่วยฉันฉันจะช่วยให้นายได้เจอลูกสาวก่อนที่เธอจะโตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งฮันก็เชื่อและยอมบอกตำแหน่งที่พวกมันจับตัวแม่นางเอกไปแถมยังโทรแจ้งตำรวจให้ตามมาจับอีพยองอุนด้วยแม่ที่ฟื้นก็เห็นว่าตัวเองถูกจับอยู่ในรถคันหนึ่งจำได้ว่าพระเอกให้เครื่องติดตามฉุกเฉินกับท่านไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้กดที่เครื่องหนึ่งครั้งแล้วมันจะส่งตำแหน่งที่อยู่ของท่านไปให้กับตำรวจซึ่งท่านได้กดฉุกเฉินแต่พวกที่จับตัวมากลับเห็นจึงทำลายและโยนเครื่องติดตามทิ้งนักสืบที่ติดต่อพระเอกไม่ได้จึงโทรแจ้งนางเอกว่าเครื่องติดตามที่จองโทรให้แม่เธอเอาไว้มันมีแจ้งเตือนมาตอนนี้ทางตำรวจและพวกเรากำลังตามไปที่ตำแหน่งที่อยู่นั่นพอนางเอกตามมากลับไม่พบแม่จึงรีบช่วยกันออกตามหากันต่ พอพวกนางเอกได้รับตำแหน่งของแม่ก็รีบไปช่วยจนสำเร็จแต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะว่าอีพยองอุนได้จับพระเอกเป็นตัวประกันและต้องการเรียกให้นางเอกมาที่นั่นพอนางเอกมาถึงมันก็ได้ทำร้ายพระเอกและเข้าไปแทงจนเขาได้รับบาดเจ็บแต่พระเอกก็ไม่ยอมแพ้สู้กับมันจนทำให้มันแพ้และก็โดนจับได้นางเอกก็รีบเข้าไปดูอาการพระเอกและนำตัวส่งที่โรงพยาบาลหมอได้ผ่าตัดและแจ้งว่าโชคดีที่อวัยวะภายในไม่เสียหายและการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีนางเอกก็เอาแต่เฝ้าพระเอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนคอยดูแลและอยู่ข้างๆตอนที่เขายังไม่ฟื้นด้วยความเหนื่อยเธอก็ได้เผลอหลับไปพอพระเอกฟื้นขึ้นมาทุกคนก็ต่างมาเยี่ยมมาดูอาการของเขาจากนั้นเขาก็ขึ้นมาที่บนดาดฟ้าเธอก็ได้บอกว่าฉันไม่เห็นหน้านายแล้วฉันจะอยู่ได้ยังไงนายออกลงจัดการทุกอย่างเองแบบนี้ไม่รู้เรื่องไงว่าถ้านายเจ็บฉันเจ็บยิ่งกว่าเพราะงั้นขอร้องอย่าเจ็บตัวอีกเลยฉันน่ะรักนายมากจริงๆแม่กับพ่อก็รีบมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาดูอาการของพระเอกแม่ก็ได้บ่นว่าพวกเราเป็นพ่อแม่ลูกนะเกิดเรื่องขึ้นทำไมไม่โทรมาบอกถ้าไม่เห็นในข่าวก็ไม่รู้เลยว่าลูกบาดเจ็บพ่อที่เห็นว่าทุกคนในห้องดูอึดอัดจึงขอตัวกลับก่อนแม่จึงทะเลาะกับพ่อว่ายังอยากจะกลับไปอีกหรอต่อให้ลูกมันอึดอัดแต่คุณจะหลบหน้าลูกก่อนได้ยังไงไหนจะคู่ของเซยอนกับโดจินที่ทะเลาะกันอยู่หน้าห้องเหมือนกันนางเอกจึงตัดสินใจเรียกแม่และเซยอนมาคุยเพื่อลองฟังราคาที่ต้องจ่ายถ้าคิดจะหย่าเธอได้พูดถึงข้อกฎหมายการหย่าร้างให้ทั้งสองคนได้ฟังจากนั้นก็พาทั้งคู่มาคลายเครียดด้วยการทำเล็บเติมความสวยไหนจะออกมาช็อปกระจายละลายเงินยังไม่พอแค่นั้นยังพามาทานของหวานเพื่อให้อารมณ์ดีนางเอกก็ได้แนะนำให้เซยอนไปคุยกับโดจินตรงๆเรื่องที่แม่ของเขาพูดจาแบบนี้กับเธอซะซึ่งเซยอนก็ได้กลับมาหาโดจินเพื่อมาคุยเรื่องทั้งหมดแต่ว่าโดจินก็รู้เรื่องจากพระเอกแล้วว่าแม่ของเขาพูดจาไม่ดีใส่เธอไปไหนจะเรื่องที่เธอไม่มีแม่ตัวเองแต่มีลูกแล้วยังโลภจะทำงานอีกเขาก็ได้ขอโทษที่ทำร้ายจิตใจของเธอนะเรื่องแม่ฉันจะจัดการเองการที่ฉันมาทำอาหารให้ลูกทานทุกวันแล้วอยู่แต่บ้านมันสำคัญกว่าการเปิดร้านของฉันซะอีกและทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกันและคืนดีกันในที่สุดส่วนคู่พ่อกับแม่นางเอกก็ได้แนะนำว่าให้โดนมัดมือมัดเท้าไว้ด้วยกันซะจะได้พูดคุยกันมากขึ้นไงเซยอนก็ได้เอากุญแจมือมาใส่ให้พ่อกับแม่ไว้ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆทำให้พวกท่านได้พูดคุยกันมากขึ้นรวมถึงได้กอดปลอบใจกันไปด้วยแต่แม่ก็ยังเลือกที่จะขอออกห่างจากพ่อสักพักรอให้ความรู้สึกผิดของกันและกันหายไปพวกท่านก็จะค่อยหันหน้ามามองกันอีกครั้งแล้วมีความสุขพอนางเอกกลับมาที่บ้านก็ได้มาคุยกับแม่ว่าแม่อยากให้หนูแต่งงานไหมตอนนี้หนูกับจองโฮก็มีความสุขดีแต่สุดท้ายทุกอย่างก็จะต้องเปลี่ยนไปนี่นาพ่อผิดสัญญาที่บอกว่าจะอยู่กับแม่ตลอดไปแล้วแม่กล้าสัญญาแต่งงานใหม่กับลุงแบบนั้นได้อีกหรอแม่ไม่กลัวบ้างเลยหรือไงแม่ก็พูดสวนว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปหรอกนะแม่แค่อยากจะอยู่กับเขาไม่ว่าเราจะไปลงเอยที่ไหนอยากเผชิญหน้าความเปลี่ยนแปลงไปกับเขาไม่ต้องไปคิดอะไรให้ยุ่งยากถ้าเขาเป็นผู้ชายที่ลูกอยากจะเคียงข้างทั้งช่วงสุขและก็ทุกข์เขาคนนั้นคือคนที่ใช่แล้วล่ะนางเอกจึงรีบไปหาพระเอกเพื่อบอกว่าฉันอยากทำทุกอย่างกับนายอยากลองผิดหวังตอนที่นายผิดสัญญาอยากทะเลาะกับนายเพราะความเห็นไม่ตรงกันอยากลองเลิกกันแบบน้ำตานองหน้าแล้วก็ปรับความเข้าใจกันซะถึงเรื่องเราจะมีจุดจบถึงจุดจบนั้นจะทำให้เราเสียใจแค่ไหนฉันก็ยังอยากไปจุดนั้นกับนายเพราะงั้นแต่งงานกับฉันเถอะนะในที่สุดคู่นี้เขาก็ได้ตกลงแต่งงานด้วยกันวันเวลาก็ได้ผ่านไป พระเอกก็ได้กลับมาหาพ่อที่บ้าน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งดื่มด้วยกัน เขาก็พูดขึ้นมาว่าผมว่าผมเหมือนพ่อมากกว่าแม่ซะอีก ตั้งแต่เรื่องพยายามจัดการอะไรเองคนเดียว ยันเรื่องไม่กล้าพูดความรู้สึก ได้แต่เก็บไว้ข้างในให้ตัวเองเจ็บเองเหมือนคนโง่ พ่อควรปล่อยวางทุกอย่างและทำใจให้สบาย จากนั้นก็ไปง้อแม่กลับมาซะ ในที่สุดก็ถึงวันแต่งงานของพระเอกกับนางเอกแล้ว โดยพระเอกก็ได้เป็นเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุด ส่วนเจ้าสาวก็มาในชุดแดงสวยสง่า เขาก็ได้พูดกับเธอว่าเมื่อ 17 ปีก่อน ฉันเจอคนที่ทำให้ฉันทุ่มเทใจ แบบไม่ต้องมีใครมาบอกด้วยซ้ำ ฉันจะไม่พูดว่าเธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต รู้ไว้แค่ว่าเธอช่วยทำให้ฉันค้นพบตัวตนที่แท้จริง นิสัยดีๆทั้งหมดฉันได้มาจากเธอทั้งนั้นเลย เพราะงั้นอย่ากลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นางเอกก็พูดสวนว่าฉันเชื่อว่าเราเกิดมาคู่กัน ไม่งั้นทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันจะสนุกขนาดนี้ได้ยังไง เป็นนายมาตลอดมีแค่นายคนเดียว ขอโทษที่ฉันรู้ตัวช้า ฉันจะรักนายจนกว่าหัวใจฉันจะหยุดเต้น และทั้งหมดก็ได้มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้อย่างสนุกสนาน หนังก็ได้จบแบบมีความสุข ก่อนจะไปไอขอแถมอีกนิด กลายเป็นว่าคาเฟ่ของนางเอกมีทนายให้คำปรึกษาถึง2คน จะเลือกปรึกษาสาวอ่อนโยนแบบนางเอกของเรา หรือจะเลือกแบบเผ็ดร้อนแบบพระเอกก็ได้ ถ้าใครมีปัญหาทางสุขภาพจิตก็ให้ขึ้นไปตรวจชั้นบนกับหมอ ส่วนใครอยากจะสืบอะไรก็ให้ขึ้นไปชั้นบนพบกับนักสืบได้เหมือนกัน กลายเป็นว่าตึกนี้เป็นตึกของครอบครัวไปละ อยู่รวมกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเรื่อยๆ หวังว่าซีรีส์เรื่อง The Law Cafe เรื่องนี้ จะทำให้ทุกคนที่ได้ชมมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะ ซีรีส์เรื่องต่อไปจะมาสปอยเรื่องอะไร ก็มารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย